สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชทรายสวยไหม
สวยมากเลยโอ้โห
พี่ว่านิดนึงนะคะ มาพูดถึง
มาคอนเทนต์ดีกว่า
ค่ะ
ทำยังไงไลฟ์ยังไงให้ดูแพงที่ผ่านมานี่โอ้โหถูกมากเลยเป็นแบบ ถูกผัวด่าน่ะวิธีที่ทำยังไงให้ไลฟ์ดูแพง
ค่ะ
รู้ยัง
รู้ค่ะ
วิธี
ก็ทำใช้ผู้ชำนาญการที่ไม่ใช่ใช้ไอ้ผัวเนี่ยแหละ มันจะดูแพงดูดีแล้วไลฟ์เราจะเลอค่า ปกติเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมคะ คือถ่ายรูปเสร็จเนี่ย หรือว่าเราจะโพสอะไรอ่ะมันต้องสวยกว่าตัวจริงนะคะ แต่เพจนี้คือมันเท่ากับตัวจริง หรือบางอันก็จะแย่กว่าตัวจริง อันเนี้ยที่พิสดารกว่าคนอื่นนะคะ ที่ ดีกว่าแต่วันนี้ได้ผู้ชำนาญการมาแล้วโค้ชทรายดูดีกว่าตัวจริง อันนี้มันต้องอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องใช้แอปนะ แต่ผัวที่บ้านไม่ชอบใช้แอปค่ะ เขาชอบแบบว่าเรียลลิตี้มาก มันเลยเป็นอะไรที่ลงโทษเรามากเลยค่ะ
ได้จริงๆแล้วเนี่ยโค้ชทรายเนี่ยเป็นดูแพงแต่ชอบทำตัวถูก ผัวด่า
<laughs>
เอามากิจกรรมดีกว่าช่วงนี้กิจกรรมที่เราเล่นกันอยู่ในกลุ่มร้อนแรงมากครับตอนนี้คืออะไรฮะ
ใช่ ตอนนี้นะคะของโค้ชทรายที่ประกาศไปเนาะก็มี 14 day challenge และลดหุ่นแบบหุ่นปังๆ แล้วก็ใครลงเล่นนะคะ โค้ชทรายแจกทุกอย่างให้เลย แล้วมีชิงเงินรางวัล 10,000 บาทด้วยนะที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ นอกนั้นแข่งแค่นั้นส่งการบ้านครบโค้ชทรายก็จะของทุกอย่างให้นะคะ แค่ลงแข่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค ใครสนใจก็รีบทักมานะคะ แล้วก็อีกอันนึงมีกิจกรรม Weight Loss Challenge 21 Day 21 วัน confirm ว่า 14 วันหรือภายใน 3 อาทิตย์ 21 วันน่ะ คุณหุ่นสวยได้ก่อนปีใหม่แน่นอนอันนี้เลย เพราะเราจะมีสูตรโปรแกรมนะคะ ให้ทาน มีสูตรทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนกิจกรรมสำหรับคนที่อยากฟิตหุ่นสวยจริงๆ ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ อันนี้ก็เลยอยากโปรโมทนิดนึงนะ ซึ่งสนุกมากมันจะเป็นกันเองเป็นบรรยากาศที่แบบฉันไม่ได้ลดหุ่นคนเดียวอ่ะทำไม่ได้ทุกทีคนเดียว พอมีเพื่อนเราชอบคนนี้เข้าไปปุ๊บเอ้ยคนนี้เขาอายุเยอะกว่าเราเขาอ้วนกว่าเราเนาะหรือเขาพอๆกับเราเนาะเอ้ยเขาตั้งใจทำมันจะทำให้แรงเราฮึบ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 ที่อยากจะทำไปด้วยกันกับเขา มันเลยเป็นสาเหตุที่หลายๆคนนะคะ คือมีโค้ชดูแลแล้วอยู่ในกลุ่มคนที่อยากจะดูแลตัวเองเนี่ยทำให้เขาลดน้ำหนักได้เร็ว อันนี้การันตีเลยนะคะ จากที่เราจัดมาหลายซีซั่นแล้ว
ตอนนี้หลายคนเนี้ยรายงานตัวแล้วในกลุ่มงั้นก็ถือว่าคอนเทนต์วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะก็วันนี้นะคะที่สำคัญคืออยากลองกล้องนะคะ แล้วก็อยากดูว่าเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมนะคะโค้ชซาก็ยังเป็นจุดยืนให้ทุกคนนะคะหุ่นสวยหุ่นสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ คือไขมันคุณอยู่ในร่างกายเยอะมันมีปัญหาสุขภาพตามมาแน่นอนนะยิ่งคุณวัยเลข4เลข5เผาผลาญต่ำเนาะคุณก็จะทำให้สุขภาพคุณแย่ฉะนั้นโค้ชก็จะเป็นจุดยืนให้ทุกคนนะหันมารักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองสำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าสุขภาพเราอ่ะดีๆอ่ะมันมีค่าที่หนึ่งแล้วเนาะเพราะเราเป็นอะไรไปเราก็ทำงานไม่ได้ไม่ได้มีรายได้อีกเนาะแล้วก็จะเป็นภาระให้คนอื่นเนาะก็ฝากรณรงค์นะคะ ให้ทุกคนดูแลตัวเอง
รณรงค์อะไรรณรงค์อะไร
แล้วก็ โควิดด้วยป้องกันกันนิดนึงนะ สายพันธุ์ใหม่คุณไปเที่ยวได้นะคะ แต่ play safe ตัวเองนิดนึงศึกษาสถานที่อย่าการ์ดตกนะคะพกแอลกอฮอล์พ่นไว้ทุกที่เนี่ยโค้ชทรายเป็นโรคจิตตอนนี้ก็ยังพ่นอยู่ค่ะเก้าอี้โต๊ะยังพ่นอยู่นะคะ อย่าการ์ดตกไปเที่ยวเพราะว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วยโควิดชอบนะคะ คุณผู้ชมขา เดี๋ยวโค้ชทรายก็ตอนนี้ก็กำลังจะดำเนินการนะคะ ไป ส่งพ่อไปสู่ศาลตอนนี้ก็ช่วงอยู่เตรียมงานนะคะ ว่าเดี๋ยววันที่ 19พ่อเผาพ่อแล้วเนาะเอาไปไว้ที่วัดทำบุญ100 วันให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ 19 เนี่ยเดี๋ยวจะเอาท่านไปสุสานที่ท่านซื้อไว้หลายปีละนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
โอเค ตามนี้แหละอ่ะบ๊ายบาย
ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวมาชมตอนออกกำลังกายกันนะคะ ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ